สวัสดีนะครับผม นี่ผมรถวันนี้ผมก็มาบุก โกดัง สินค้านะผมมาบุกเลยนะผมเพื่อจะมาถ่ายรถ JTK นะผม หลังจากที่เราแบบเจอแบบวิ่งผ่าน แล้วก็บีบแตรหรืออะไรนะครับทั่วไปนะผม ผมก็นี่นะครับ มาถ่ายเลยนะผม บุกเลยนะผม นี่ JTK ศูนย์ห้านะผม นี่นะผมรถ JTK เบอร์สิบเก้านะผม รอลงของทุกคันนะผม ไปลงของแล้วนะผม
ไม่คือบิดคักแท้ ไว้ไว
เอาใส่ท่อนะผม
อย่าทำให้
นี่ครับผมรถ JTK เบอร์สิบเก้านะผม
พี่วันนี้ขายส้มตำไหมครับ
นี่ครับผมบางคน JTK
มามาประมาณตอนไหนครับวันนี้จะเข้ามาขายตอนไหน
นี่รอลงรอลงของนะผมนี่เบอร์สิบหกนะผม เบอร์สิบสี่นะผม รถ JTK นี่ แล้วก็รอลงของนะผม อันนี้เบอร์สิบห้านะผม ไปผมเดินพาชมอีกครับผม นี่นะผมรถ JTK เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม อันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะผม นี่จอดตรงนี้สองคันนะผม นี่นะผมรถ JTK เบอร์สิบหกนะผม นี่ นี่ JTK เบอร์สิบหกนะผมเราลงของเหมือนกันนะผม นี่นะผม เราจะมาพาชม JTK ต่อนะผม อันนี้เบอร์สิบห้าเบอร์สิบสี่ อันนี้นะผม อันนี้เบอร์ศูนย์ห้านะผมลงของเสร็จแล้วนะผม <laughs> จอดรอนะผม ไปพร้อมกันนะผม JTK ศูนย์หกนะครับผม คันต่อไปก็จะเป็นคันนี้นะผม หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม รอลงของ นี่ก็รอลงของนะผม ลงเหล็กคอยนะผม นี่นะผม อะไรนะผม นี่ครับผมบรรยากาศในโรงงานเหล็กคอยนะผม ซึ่งผมก็ไม่อยากไม่อยากถ่ายในโรงงานนะผม ให้เกียรตินะผม เอาละครับผม เบอร์ศูนย์หกก็ลงต่อศูนย์ห้านะผมกำลังไปลงแล้วผม ลงเหล็กคอย อันนี้เบอร์สิบห้านะผม